สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กระแตจะมาสอนใส่ข้อความในภาพนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องมีแอปตัวนี้นะคะ LINE Camera นะคะ ตัวนี้จะเป็นรูปหมีนะคะ หาโหลดได้ใน Play Store ทั่วไปเลยนะคะ เข้าไปใน LINE Camera เนาะ อ่า พอเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะมีหน้าจอแบบนี้ให้เราเลือกนะคะ ก็ถ้าเราจะทำเป็น อ่า รูป รูปเรารูปเดียวนะคะ แล้วก็ใส่ข้อความ เราก็จะเข้าไปที่แกลเลอรี่นะคะ แล้วเราก็เข้าไปเลือกรูปของเรา อ่ะ แต่ใช้ภาพนี้นะคะ เราพอเราเลือกภาพมาแล้วนะคะ เราก็กดเลือก พอเรากดเลือกแล้วนะคะ เห็น อ่า ล่างสุดไหมคะ ล่างสุดที่เป็นกรอบตัวที่สอง ต่อจากกระต่ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นการที่เราเลือกขนาดภาพนะคะ ถ้าเป็น Facebook นะคะ กระแตแนะนำว่าให้เราใช้เป็น ถ้า Facebook นะคะ ที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือใช้เป็น หนึ่งต่อหนึ่ง เนาะ แต่ว่าถ้าภาพของใครเนี่ยมีลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นรูปยาวแบบนี้ ถ้าเราใช้ หนึ่งต่อหนึ่ง ปุ๊บเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้ภาพมันดูสั้นไปใช่ไหมคะ เราก็เปลี่ยนมาใช้เป็น สามต่อสี่ นะคะ โอเค สามต่อสี่ อันนี้นะคะ พอเราเลือกภาพ สามต่อสี่ อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ ก็คือเนี่ยค่ะ เขาจะมีกรอบให้ ถ้าสมมุติว่าเราปรับแต่งนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะถูก มันก็จะถูกทอนให้เป็นขนาด สามต่อสี่ นะคะ ก็คือขนาดรูปที่เหมาะสมที่สุดในการลง Facebook นะคะ หรือ Instagram จะเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง แต่รูป สามต่อสี่ ก็คือใช้ได้เหมือนกัน จะ เราจะใช้กับรูปที่มีลักษณะยาวนะคะ ส่วน สี่ต่อสาม เนี่ย เราก็จะใช้ในลักษณะรูปที่มีความกว้างนะคะ ก็คือเราต้องดูตามความเหมาะสมของรูปต้นฉบับเราด้วย อ่ะ ทีนี้พอเราเลือก สาม เพราะว่ารูปของกระแตจะเป็นรูปยาวเนาะ แต่ก็ใช้ สามต่อสี่ นะคะ ทีนี้เนี่ย ต่อไปเราก็จะมา เรา เราจัดการ อ่า ขนาดรูปให้เหมาะสมแล้วนะคะ ตามความต้องการ ต่อไปเราก็จะมาสไลด์ล่างสุดเห็นไหมคะ เรามาสไลด์ที่ตัว T เนาะ ตัว T เนี่ย มันก็จะมีอันแรกเนี่ย มันจะเป็นประวัติ ประวัติที่เราเคยทำแล้วทั้งหมดนะคะ เวลาที่เราทำอะไรซ้ำๆเนี่ย เราก็ สามารถเข้าไปใช้ในตัวประวัติได้เลยนะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้มันจะเป็นประวัติที่กระแตเคยทำมา เห็นไหมคะ พอเราได้เลือกตัวประวัติเก่าเข้ามาแล้ว ต่อไปเราก็จะเลือกสี ตัวช่องแรกนี่นะคะ จะเป็นตัวข้อความนะคะ ก็ข้อความอันนี้เดี๋ยวแต่จะใช้สีเหลืองเนาะ โอเค แล้วก็ช่องบนนะคะ ช่องบนจะเป็นเขาเรียกว่า ความเข้มของสีว่าเราอยากจะใช้ประมาณไหนเนาะ เดี๋ยวแต่จะใช้อันที่ประมาณ ยี่สิบละกัน แล้วก็ส่วนช่องล่างนะคะ จะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าใครจะใช้ลูกเล่นแบบว่า เอ่อ จะใช้ความจาง จะจางขนาดไหน แต่แต่จะไม่ใช้นะคะ อ่า อันนี้แจ้งให้ทราบว่าตัวล่างไว้ทำอะไร ทีนี้พอแต่เลือกสีเสร็จแล้ว ช่องที่สองเห็นไหมคะ ตัวขอบ ตัวขอบอันเนี้ย แล้วแต่ความชอบของคนเลยว่าเราต้องการจะใช้ขอบไหม หรือจะใช้ขอบเข้มจืด หรือชอบสีอะไรก็จัดเอาเลย อย่างแต่ อ่า รูปนี้เดี๋ยวแต่จะเลือกขอบสีดำ อ่า ทีนี้ตัวขอบนะคะ ก็คือเหมือนกันค่ะ ก็คืออันบนเนี่ยจะเป็นความเข้มความหนาของขอบแล้วแต่เราเลือกเลย อันล่างเนี่ยก็จะเป็นความจางนะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหน อันนี้แต่เลือกเสร็จแล้วเนาะ พอเราทำอะไรทำข้อความทำขอบเสร็จแล้วเราก็ติ๊กถูกนะคะ พอเราติ๊กอันนี้เสร็จแล้วเนี่ย ทีนี้ ก็จะมาดูฟอนต์ ฟอนต์ เอ๊ะ เอาฟอนต์ตัวไหนดีเนาะ อ่ะ แต่เอาฟอนต์ตัวนี้ละกัน อ่า แต่ได้แล้ว แต่ได้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาปรับว่าเราจะไปใส่ตรงมุมไหน เราจะไปใส่ตรงมุมไหน หรือว่า อืม เราจะใช้ตัวใหญ่ตัวเล็กยังไงนะคะ เราก็เลือก ทีนี้ เอ๊ะ มีรู้สึกว่า มีความรู้สึกว่า เอ่อ สีที่ใส่นะคะ สี สีที่ใส่มัน เข้มเกินไป เดี๋ยว แต่จะเปลี่ยนสีและ แต่ก็จะเข้าไปติ๊กตรงสีนี้นะคะ ข้อความ อ่า ทำสีให้มันบางลงหน่อย โอเค มันจะได้ดูชัดขึ้นเนาะ หรือ ไม่เอา ฟอนต์นี้ไม่สวยเลย แต่ก็เข้าไปเปลี่ยนฟอนต์ เอ๊ะ เนี่ย มันมีให้เราเลือกโหลดให้เราแบบดูเลยนะคะ ว่าเราจะเอาอันไหน อันไหนที่เราไม่มีนะคะ เราก็สามารถเลือกโหลดได้เนาะ เนี่ยค่ะ มี อันนี้โหลดฟรีหมดเลยนะคะ แล้วแต่ชอบเลยว่าใครอยากได้ แบบไหน เอ๊ะ เดี๋ยวแต่ลองฟอนต์ใหม่ๆหน่อยซิ อันไหนมันน่าสนใจ คือในตัวอย่างฟอนต์มันจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าพอเวลาเราโหลดมาแล้วเนี่ย มันก็จะใช้กับภาษาไทยเราได้ เดี๋ยวแต่ลองอันนี้ดูซิ อ่า โหลด มาแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาเลือก เอ๊ะ จะใช้อันไหนดีเนาะ อ่ะ แต่ใช้ป้ายไม้ละกัน อ่า โอเค แต่จริงๆแล้วนะคะ ตัวฟอนต์ที่ดีที่สุดนะคะ แนะนำเป็นแบบตัวหนังสือที่อ่านง่ายนะคะ บางคนนะคะที่เขาต้องการรายได้อะไรเงี้ย เขาก็อาจจะเรียนหนังสือมาน้อย หรือว่าไม่ ไม่ได้เรียนเลยก็มีนะคะ เพราะฉะนั้น ตัวอักษรที่ดีที่สุดนะคะ คือเป็นตัวอักษรที่อ่านง่ายนะคะ ไม่ต้องใช้ลูกเล่นเยอะ เพราะเราเน้นเจาะกลุ่มคนที่ต้องการทำงานต้องการมีรายได้ อ่ะ แต่ก็ใช้ตัวหนังสือธรรมดาไม่ต้องอะไรมาก อ่ะ เป็นตัวหนังสือที่อ่านง่ายนะคะ โอเค อ่ะ เราก็มาปรับ อ่า นี่นะคะ เน้นเป็นตัวหนังสือที่อ่านง่าย โอเคนะคะ แล้วก็ของแต่นี่จะใช้เป็นประวัติ อ่า สมมติ สมมุติเป็นข้อความมั่งก็ได้ อ่ะ ทีนี้ข้อความมันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะคะ เราก็มาดูเมื่อกี้แต่เขียนว่าโปรเจกต์ปลดหนี้แล้วนะคะ อ่า สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท
ชอช้างวินี
สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท
อานย
สร้างเงินแสน อ่า เห็นไหมคะ สาม อันนี้คือในกรณีที่เราต้องการข้อความใหม่ๆ หรือคนที่ยังไม่เคยใช้แอปเลยนะคะ เราก็จะเข้ามาพิมพ์ที่ข้อความ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท สร้างเงินแสน เราก็กดต่อไป แล้ว อ่า อ้าว ตายแล้ว จำไม่ได้แล้ว เมื่อกี้เราใช้ฟอนต์ไหน นี่นะคะ เข้ามาที่รูปนาฬิกา
วอแหวน
รูปนาฬิกาเนี่ย มัน มันจะมีฟอนต์ที่เราใช้ล่าสุดนะคะ ก็คืออันบนสุด อ่า ทีนี้เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นฟอนต์เดียวกันแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่สี แต่จะเป็นคนที่ชอบเล่นสี แต่พอแต่จิ้มสีเสร็จ แต่ก็จะ อ่า โอเค เอาประมาณนี้ แล้วก็ไปที่ขอบ ขอบก็สีดำเหมือนเดิม โอเค อ่า ตรงลูกเล่น เรื่องสี เรื่องอะไรนี่แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ เอ๊ะ มีความรู้สึกว่ามันไม่เด่นเนาะ อ่ะ มันไม่เด่น อ่ะ เปลี่ยนสีหน่อย ถ้าจะเปลี่ยนสีก็เข้าจิ้มมาตรงสีนะคะ เข้าไปที่ข้อความ ถ้าใช้สีน้ำเงินล่ะ Y อ่ะ ใช้สีน้ำเงิน และใช้ขอบสีขาว โอเค เห็นไหมคะ มันก็ชัดขึ้น มันก็แล้วแต่ไอเดียของแต่ละคนแต่งเนาะ โอเค สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แล้วก็ อ้าวมา
ยออีโซฮา
อ่า อ่า ถ้าไม่เอาก็กดกากบาทออกนะคะ
ยออี
ถ้ามีความรู้สึกว่าไม่เอาไม่ชอบข้อความนี้เราก็กดกากบาทออก
ยออีโซ
ทีนี้ อืม
ยออีโซยออี
เราก็มาดูว่า เอ๊ะ อ่ะ สมัครฟรี โอเค
ยอ
จิ้มแล้วนะ สมัครฟรี อ่า เอาสีแดง โอเค เลื่อนมาสัก ตรงนี้นะคะ แล้วแต่ไอเดียใครเลยนะคะ ไม่มีคำว่าผิด ไม่มีคำว่าถูกนะ พอมาเงี้ย ส่วนมากอะ ถ้าเราใช้ ถ้าเราใช้ประวัติเดิมอะค่ะ มันก็จะเป็นฟอนต์ตัวอักษรเดิมที่เราเคยใส่เนาะ เราก็มาแก้ไขได้ พอเราใส่สีอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดที่ฟอนต์ แล้วก็ อ่า เข้ามาที่อันบนสุด มันก็จะเป็นตัวอักษรฟอนต์เดียวกัน แล้วเราก็ปรับขนาด อ่า อืม นะคะ แล้วก็ อ่า แต่ก็จะใส่เบอร์โทรแต่ละ อ่า ข้อความเดิมของแต่
อันดู
อันนี้ก็จะใช้สี
ดูนะอัน
เขียวละกัน
อันดูเด็กว่า
ค่ะ ทีนี้ อ่า ก็มาถึงตัวนี้เนาะ แต่ก็เหมือนเดิมค่ะ เลือกสี
เอา
อื ข้อความสีขาวแล้วกัน
ซอสลาเรียนา
อันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ ตัวสีตัวขอบตัวขนาดตัวฟอนต์แล้วแต่ไอเดียเลยค่ะ
ซอสลา
โอเคพอเลือกสีเสร็จ แต่ก็จะมาเปลี่ยนฟอนต์
ซอสลา
อ่า
เกา
โอเคค่ะ
เกาะเรโกไก่
อ
เกาะเรืโกบะหมี่
ม
บะหมี่ตัว เกาะเรโก
โอเค สงสัยต้องเปลี่ยนสีหน่อย เพราะว่ามันไม่เด่นเลย อ่ะ ทีนี้เราก็ปรับ
เกาะเรโก
ปรับให้มัน
เกาะเรโก
ดูนะคะดูสวยงาม
เกาะเรโกไก่
เลือก เลือกเอาเลยว่าจะอยู่ตรงไหน จะให้มัน
เกาะเรเกาะ
เด่น ให้มันสวยงามยังไง ก็เลือกเอาแล้วเลยนะคะ
เกาไก่ เกาะเรโกไก่
เวลาที่เราจะเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พยายาม ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ ถ้าเวลาที่เราจะปรับจะแก้อะไรเงี้ย เพราะว่าเรายังไม่ได้กดบันทึก มันก็อาจจะมีแบบ ผิดพลาด หรือว่าอาจข้อความอะไรอาจจะหาย ก็ต้องใจเย็นนิดนึง โอเค ทีนี้เดี๋ยวแก้คำ แก้ตรงสมัครฟรีหน่อย มันไม่เด่น
กแมดิโอ
เปลี่ยนสี สีน้ำตาล สีน้ำตาลและขอบสีแดง อ่า โอเค เห็นไหมคะ โอเคแล้วเนาะ อืม ทีนี้เสร็จแล้ว เราเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็กด เห็นไหมคะ ลูกศร ลูกศรข้างล่างลงนะคะ เราก็กดบันทึก เราก็กดบันทึกนะคะ บันทึกเสร็จเราก็กดโอเคเนาะ